วันนี้เราจะเล่นตัวอะไรดีวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมขออนุญาตดูก่อนก็แล้วกันว่าตัวไหน ที่ผม ควรเล่นดี ดูก่อนแล้วกัน ลองเล่นตำแหน่ง fighter ดีไหมวะ fighter มีตัวไหนที่เราเล่นได้มั้งวะไอตัวนี้ ไม่ได้นี่หว่า แทงก็มีแก๊กกับ โทโร่ทาโร่ แล้ว fighter มันจะเล่นดีไหมวะ คือผมคิดว่า ไม่มีตัวไหนน่าเล่นเลยวะ เราจะไปเล่น แก๊กดีกว่าทุกคนนะ ดูทรงแล้ว เราควรทำคลิป EP2 แล้วแหละ ก็คือเล่นตัวละครใน ROV ก็คือแต่ละตำแหน่งที่ไม่ถนัดนั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวแก๊กนี่แหละ ตำแหน่ง support ที่เราไม่ถนัด ไปดูกันเลย มาครับ มันให้ขึ้นเลนบนเหรอ แต่เราไม่ขึ้นว่ะ โทษทีขออนุญาตอยู่เลนล่างก่อนก็แล้วกัน ไปครับ เอาไงดีออกของตามที่เขาให้ออกไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ perfect มากที่สุด เพราะว่าเราเล่นไม่ถนัดนะครับไอตัวนี้ เราเลยไม่อยากออกของตามใจตัวเอง ถ้าออกของตามใจตัวเองดูทรงแล้ว ไม่น่าที่จะ work ว่ะ ยิงโดนด้วย เอาว่ะ มีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์อยู่ที่เราจะสามารถ ดึงแล้วให้เพื่อนฆ่าได้เว้ย ตอนแรกก็นึกว่าจะดึงไม่โดนซะแล้วไม่เป็นไร โอ้ย ตัวนี้ถามว่ามันเล่นยากพอสมควรไหม สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมผมคิดว่ายากนะ ยากที่สุดก็อาจจะเป็นไปได้เลยนั่นเองนะครับผม เพราะผมไม่ถนัดเลยอะ ถ้าให้เล่นตำแหน่ง support ผมจะไม่มีทางเล่นตัวนี้โดยเด็ดขาดเนาะ เพื่อนช่วยเราหน่อยเพื่อน เพื่อนบวกชนะป่ะเพื่อน บวกให้ชนะ บวกให้ชนะ เดี๋ยวเราช่วย เดี๋ยวเราช่วยนาย เราดึงมาให้แล้วฆ่าให้ตายฆ่าให้ตาย อู้นิดเดียวฆ่าให้ตาย โอเคได้อยู่
Okay.
นึกว่าเพื่อนจะฆ่าไม่ตายซะแล้ว เอาหน่อย เอาหน่อย มาดิอลิส อลิสจะสู้แก๊กเหรอจ๊ะ มาดิครับ เพื่อนอย่าเข้าป้อมดิเพื่อน ไปเพิ่มเลือดไป ไปเพิ่มเลือด ไม่ต้องเป็นห่วงเรา เดี๋ยวเรายื้อไว้ให้นายเอง นายไปเพิ่มเลือดเลย เพื่อน ตอนนี้เราก็ตีคลิปแดงไปก่อนก็แล้วกัน เพิ่มเลือด โอเค ได้อยู่ ถือว่าสู้ได้อยู่นะครับผม เพื่อน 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 เพื่อนไหวปะเพื่อนไหวปะเพื่อนไหวว่าไม่ไหวก็หนี โอ้โห เพื่อนตายว่ะ
No.
ผมดึงโดนนะ โอ้โห ไม่โดนนะครับผม โอ้ดึงไม่ถึงด้วยแหละเมื่อกี้ แต่ผมก็จะยื้อ ยื้อก่อน ยื้อก่อน ยื้อไม่ได้แล้วว่าคงต้องหนี โอ้ย เลือดจะหมด ดีนะยังไม่ตาย อุ้ย เรากลับบ้านไม่ได้อะยังไม่มีใครมาช่วยเหลือเรา เราดึงมาก่อนก็แล้วกันอลิส โอ้โห อลิสไม่ตาย โอ้โห อุตส่าห์จะดึงให้อลิสมาตาย อย่างน้อยก็ต้องตายคู่นะเว้ย แต่อลิสดันไม่ตายซะงั้น อุ้ยโดนดันป้อมแล้วเพื่อน เพื่อนค่ายตายค่ายตาย เราจะได้แลกกันไปนะเว้ยเพื่อน เพื่อนฆ่าตายไหมวะโอ้โห ซานิสฝั่งนั้นเขาไปตีมังกรเล็กแล้วว่า โหฝั่งนั้นเขาก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ขอโทษทีพอดีว่า เกมมันอยู่ที่ป้อมนะ เราต้องจบป้อมให้ได้เว้ยคิวเราสู้ไม่ได้ไม่เป็นไร เมื่อกี้เพื่อนหายไปไหนอะไอตัวเทวนัทเนี่ย ไม่มาช่วยเหลือผมมั่งเลยอะคุณไปเล่นตำแหน่งไหนมาเพื่อนแล้ว damage คุณน้อยเกิน ผมดูดแล้วไม่มีใครมาช่วยผมเลยจังหวะนี้ผมต้องหนีว่ะ เพื่อนกลับบ้านไป ให้ตัวอื่นมาช่วยผมดีกว่าเนาะ เพื่อนเทวนัทนี่ไม่น่าที่จะ work ว่ะ โอ้โห ทำไงดีครับเนี่ยผมดึงโดนปะดึงโอ้โหเมื่อกี้วืดได้ไงอ่ะผมคิดว่าผมดึงโดนแล้วนะ วืดเฉย โอ้โห ใครก็ได้มาช่วยกับผมทีเทวนัทไม่น่าที่จะไหวว่ะ แต่ถามว่า พอจะได้ไหมโอ้โหเฮ้ยดึงโดนอยู่เมื่อกี้ถอยโอ้ไม่พ้น เมื่อกี้ผมถอยไม่พ้น โดนดันป้อมแล้วเพื่อน ตัวฟาร์มตำแหน่ง jungle จนกว่าจะมาค่ายตายค่ายตายตายสักตัวไหม ไม่ตายเลยเหรอ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเขาก็สุดเกินไปแล้วนะ ขนาดตัวฟาร์มเรายังฆ่าตายได้ ก็เขาลุมมันเนาะ จริงๆตำแหน่งฟาร์มมันต้องแบบว่า ถึกกว่านี้นะผมคิดว่าแต่มัน บางเกินไปว่ะ รอให้ของเกิดเขาอาจจะแบบเก่งกว่านี้ก็ได้นะไอตัวที่เพื่อนเล่นน่ะตำแหน่งฟาร์มมันนะ แต่เลนบนดูทรงแล้วน่าจะโดนดันป้อมแตกอย่างแน่นอนเลยอะไม่มีใครขึ้นไปเลนบนเลยอะ เฮ้ย เทวนัทอย่ายืนนิ่งดิเพื่อน นายเล่นตำแหน่งนี้แล้วนายควรที่จะช่วยเหลือเรามั่งนะเว้ยเราไม่ใช่ตัวทำ damage นะเว้ยเพื่อน เรามันตัวแบบ support ที่คอยช่วยเหลือนายนะเว้ย damage เราไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นน่ะเนาะ เพื่อนอย่าล้วงลึกอย่าล้วงลึก เอ้ย ดึงโดนมา โอ้ ผมจะกะจังหวะดึงซะหน่อยเมื่อกี้ ไม่กล้าปล่อยนะครับผม กลัวปล่อยไปแล้วจะโดน ไอ้นี่นะครับผมโดนคลิปแทน ไป ปล่อยให้เขาดันไปปล่อยให้เขาตีคลิปฝั่งเราไปแต่ผมคิดว่าผมน่าจะดึงมาได้สักตัวก็ยังดีดึงโดน อันเตะครับจังหวะนี้ ได้อยู่ได้1 kill แล้วได้1 kill ได้1 kill อลิสหนีว่ะพออลิสไม่มีตัวทำ damage หนีเฉยเลยอะ ไม่กล้าสู้กับผมนี่ว่าอลิส คุณ แน่จริงคุณก็สู้กับผมตัวตัวดิคุณอย่าให้ตัวทำ damage มาช่วยเหลือสิครับ ตำแหน่งเดียวกันน่ะ อันนี้ผมก็ตีคลิปช้าซะเหลือเกิน ดูสิ ขนาดตีคลิปยังช้าขนาดนี้ ไปตีศัตรูมันจะสู้ใครได้วะ ถามหน่อย ไม่มีทางหรอกที่จะสู้ได้อะผมดูจาก การตีคลิปเมื่อกี้แล้วอะ ดันป้อม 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 โอ้โห ไม่ทันว่ะ เทลฝั่งนู้นเข้ามาแล้วอะ เทลฝั่งนู้นเล่นเป็นอยู่นะ ฝั่งเราเล่นเป็นหรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะอาจจะเล่นเป็นแต่เล่นไม่เก่งก็เป็นไปได้นะหมายถึงเทลฝั่งเราอะ แต่ผมก็จะพยายามช่วยเหลือแล้วกัน เพื่อนเพื่อนเพื่อนตีตีโอเคตีได้อยู่ ล่อเขามาป้อมเราล่อเขามาป้อมเรา เราอย่าล้วงลึกเราล้วงลึกมีสิทธิ์แพ้สูง เฮ้ย มาเด้มาเด้เขาอยู่ที่ป้อมอย่างเดียวแล้วเพื่อน เทลมันก็ล้วงลึกเกินอะ ไม่ไหวก็คือไม่ไหวดิเพื่อนผมดึงโดนโอเคเปิด ulti เรียบร้อยดูด โอเค เพื่อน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 จ๋าเพื่อนจ๋าฆ่าให้ตาย โอ้โห ผมจะกดหนีแล้วผมดันไปกด ปุ่มหมัดมันเลยจะวิ่งไปต่อสู้นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เพื่อนฆ่าตายยังไอตัวเมื่อกี้น่าจะฆ่าตายไปแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วฆ่าตายไปแล้ว2ตัวเหลือตัวสุดท้าย เพื่อนดันป้อมยาวๆครับเพื่อนดันยาวๆเลยจ้าจึงวันนี้ ตำแหน่งเราคือตำแหน่ง support แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้มันคือตัวสไปเดอร์แมนเหรอวะ หรือยังไง เหมือนตัวสไปเดอร์แมนเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะสไปเดอร์แมนมันก็อยู่ตำแหน่งพวก tank support เปล่าวะ น่าจะดูผิดละมั้งหมายถึงผมอะน่าที่จะดูผิดนะครับว่ามันคือตำแหน่งอะไรนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็จะอยู่เลนล่างอย่างเดียว เพื่อนดันป้อมได้ ดันเลยดันยาวๆครับจังหวะนี้ ดันโอ้ยโดนโดนโดน ช่วยดันป้อมหน่อยเทวนัทดันให้แตกดันให้แตกดันให้แตก โอ้ damage การตีป้อมอย่างช้าเลยอะ ขนาด damage การตีป้อมนะเนี่ย ยังช้าสุดๆเลยอะครับผม และถ้า ต่อสู้มันจะไหวเหรอ มาดิมาดิเพื่อนเราแทงให้อยู่เพื่อนเราแทงให้อยู่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายหนีไปไหนตัวสุดท้ายหนีไปไหนนี่ไง มาหลอดเหรอจ๊ะ ฆ่าได้ดึงโดนแล้วเพื่อนช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันฆ่าฆ่าได้ปะฆ่าได้ปะฆ่าให้ได้เพื่อน เอาเมื่อกี้มาหลอดตายปะน่าจะตายใช่ไหม เอ้า อันนี้อะไรซานิสนี่หว่านึกว่าเป็นมาหลอด เพื่อนช่วยหน่อยโอเค ดันป้อมเลนล่างเลย เฮ้ยไอตัวนี้มาไอตัวนี้มาเพื่อน ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันฆ่าให้ตายเดี๋ยวเราดึงนะถ้านายฆ่าไม่ตายเราดึงได้อยู่
Have defeated an
เราแทงให้อยู่เราแทงให้อยู่ตอนนี้เพื่อนหนีหนีเชื่อผมเถอะหนีไม่ไหวไม่ไหว หนีโอ้โหเพื่อนหนีไม่พ้นว่ะไม่เป็นไร เราต้องหนีจริงๆว่ะเราไม่ไหวเมื่อกี้เราดูแล้ว แต่เพื่อนก็พยายามสู้อย่างเต็มที่เนาะ แต่ก็ต้องชมเพื่อนนะตำแหน่งฟาร์มอะฆ่าได้หลายตัวอยู่พอสมควร เฮ้ย
An enemy has been defeated.
มาช่วยเราหน่อยยอนเทลนะตัวเดียวไม่น่าที่จะไหวว่ะ เทลดูเหมือนจะไม่ค่อย work สำหรับการทำ damage สักเท่าไหร่นะ
Double kill.
เราต้องดันเลยดันยาวๆครับจังหวะนี้
Been defeated.
เอ้ยเอ้ยเอาไงเหรอดึงเรียบร้อยขอเปิด ulti ก่อนก็แล้วกันดูดเพื่อนฆ่าให้ตายตัวสุดท้ายอลิสโอเค
Has been defeated.
ดันป้อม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  ยอนเมื่อกี้ยอนทำอะไรยอนจ๋า เดี๋ยวผมฆ่าเองเดี๋ยวผมฆ่าเองตัวเนี้ยผมคิดว่าผมฆ่าได้ เฮ้ย ทำไม
Destroyed a tower.
มันคือตัวอะไรวะซูเปอร์แมนปะ มันเหาะเหมือนซูเปอร์แมนแล้วมันก็มีไอเนี่ยเขาเรียกอะไรผ้าข้างหลัง เหมือนซูเปอร์แมนเลยหรือว่ามันเป็นซูเปอร์แมนวะ เรางงกะ ตัวที่เพื่อนเล่นแล้วตัวฟาร์มป่าฝั่งเราอ่ะมันคือตัวอะไรวะ ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอีหยัง แต่ตอนนี้ kill เราห่างจากฝั่งตรงข้ามตั้ง10 kill เฮ้ยแต่ damage มันแรงอยู่นะ damage แรงเวอร์แต่ไม่น่าใช่ซูเปอร์แมนแล้ววะ
Has been defeated.
ซูเปอร์แมนมันฟันแบบนั้นไม่ได้ใช่ปะมันได้แต่ดัน อันนี้มันคือตัวอะไรน่าลองไปเล่นเหมือนกันนะเนี่ยตัวเมื่อกี้ ตัวฟาร์มป่าฝั่งเราอะ ตอนนี้เราต้องดันเลนไหน ให้แตกก่อนดีวะเพื่อน เราต้องไปช่วยเหลือเพื่อนดีไหมไม่เอาดีกว่าขออยู่เลนล่างก็แล้วกันเนาะ ซึ่งเราตำแหน่งเลนไหนเราก็อยู่เลนนั้นอะเราจะไม่มั่วไม่ตัวก็แล้วกันถ้าเรามั่วๆตัวๆไปดูทรงแล้วเราน่าจะ มีการผิดพลาดสูงนั่นเองนะครับผมอาจจะแบบว่า ตายทั้งตี้ก็เป็นไปได้ถามว่าตี้เราไม่ไหวหรอไม่ใช่หรอกผมคิดว่า late game น่าที่จะสู้ได้อยู่ แต่คือ เราก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่า teamfight แพ้เขาได้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับผมถ้าเรา แบบเข้ามั่วๆตัวๆนะ เราดึงมาให้เราดึงมาให้โอ้โหดึงวืดว่ะ เมื่อกี้ผมดึงวืดเขาใช้ skill พอดีอ่ะไม่งั้นผมดึงเขาโดนอ่ะ ไม่เป็นไร ฆ่าไม่ได้ก็ฆ่าไม่ได้ตอนนี้เรามาตีมังกรช่วยเหลือเพื่อนก่อนก็แล้วกันอลิสอลิสอย่าห้าวนะจ๊ะถ้าอลิสห้าวเจ้าจะโดนนะจ๊ะอลิสจ๋า เพื่อนฆ่าให้ตายเลย ฆ่ามังกรให้ตาย เดี๋ยวเราไปช่วยตัวตำแหน่งฟาร์มป่าก่อนก็แล้วกัน ลิสจะหนีไปไหนหรอ อลิส อุ้ย เมื่อกี้ผมกดไปทางอลิสนี่หว่า ทำไมอยู่ดีมันดึงไปทางอื่นวะ งง เราฆ่าได้ เราฆ่าได้ เราฆ่าได้เพื่อน ไม่ต้องช่วย
You have defeated an enemy.
คือแบบ สู้ไหวอะครับ ตอนนี้8 kill ตำแหน่ง support จริงเปล่าวะเนี่ย ได้8 kill อะครับผม support ทำ kill ได้เยอะเกิน อย่างน้อย ไม่ได้ MVP แต่เราก็ช่วยเหลือทีมได้เยอะพอสมควรอยู่นะ
An enemy.
เมื่อกี้เราดึงวืดอีกแล้วอะ
Team has destroyed a
เราดึงวืดบ่อยเกินไปแล้วอะครับผม ดันป้อมนี้ให้แตก ดันป้อมนี้ให้แตกได้ปะ เพื่อนก็จะตายว่ะ เทลอะ เทลไม่รู้จักไอ้นี่เลยเหรอ ฆ่า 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 ไปเติมเลือดก่อนเพื่อน เชื่อเราเถอะ นายไปเติมเลือดก่อน เฮ้ยเลนกลางเขาต่อสู้ก่อนนะ ต่อสู้เหรอ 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 อุ้ย เราไม่ใช่ตัวทำ damage นี่หว่า เราต้องหนี เราต้องหนี ขอหนีก่อน ขอหนีก่อน มาช่วยเราที บัตเตอร์ฟลาย อุ้ย บัตเตอร์ฟลายไม่ไหว มาดิ ผมยืนรอให้ตำแหน่งฟาร์มมาช่วยเหลือเราเลยเนี่ย ดึง เพื่อนฆ่า โอเค
Enemy has been defeated.
เราหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วให้เราตายเนี่ย ถ้าเราไม่ดึงเมื่อกี้ เพื่อนอาจจะฆ่าตายได้ แล้วเราก็ไม่ตายด้วยนั่นเองนะครับผม <laughs> โอ้โห เรามีข้อผิดพลาดในการเล่นตัวนี้เยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการที่เราต้องนำใช้ไปเก็บปรับปรุงด้วยนะ ตอนนี้ ไปครับ ยังไงเอ่ย เราจะเกิดมาแล้วจบเกมได้เลยหรือไม่รอบนี้ หรือว่าเรายังจะคงตายต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเอง แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะดันเลนกลางไปก่อนก็แล้วกัน เลนกลางมันน่าจะเป็นแบบว่าศูนย์รวมของตี้ฝั่งตรงข้ามและตี้เราพอสมควรนะครับผม เพื่อนเชื่อเรา ดันเลนกลางให้จบเลยเพื่อน เอาเด้ เอาเด้ กล้ามาหรือเปล่าศัตรูฝั่งตรงข้ามมาจ้า มาเด้ครับ ดันเลนกลางให้จบเลยเพื่อน ไม่ต้องไปเลนอื่นแล้ว ดันเลย ดัน ดัน เดี๋ยวเราแทงให้ เราแทงให้ ฆ่ามาหลอดให้ตาย ฆ่ามาหลอดให้ตายก็พอ โอเคได้อยู่ เปิดอันติ ฆ่าดิเพื่อน ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย โอ้ย ไม่ใช่ตัวสุดท้ายนี่ว่า ยังมีซานิสอยู่ โอ้โห แล้วไอ้ตำแหน่งฟาร์มป่า มึงมัวแต่ฟาร์มทำไมเพื่อน เขาบวกกันอยู่นะเนี่ย โอเค ฆ่าให้ตาย โอ้โห ดึงวืดอีกแหละ ผมมักจะดึงวืดบ่อยอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ฆ่าให้ตาย ฆ่าได้ปะ ฆ่าเทวนั้นให้ตาย เดี๋ยวผมดึงให้ ผมดึงให้คุณฆ่า คุณมาฆ่า ผมดูด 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 โอ้ ไม่ไหว แต่ผมฆ่าได้ ฆ่าได้ ฆ่าได้ไหม
Enemy has been defeated.
เฮ้ย เพื่อนฆ่าได้นี่หว่า เมื่อกี้ผมนึกว่าผมฆ่าได้ แต่ตัวตำแหน่งฟาร์มป่ามันฆ่าได้ว่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมเลือกที่จะสู้ดีกว่า ผมไม่ถอยดีกว่า ไหนๆก็จะมาลองวัดฝีมือดูแล้ว ว่าไหวหรือเปล่าจ๊ะ ดึงวืดไม่พอ ยังใช้ skill หรือ ulti วืดอีกผมนี่ บอกแล้วตัวนี้ผมเล่นไม่ถนัดจริงๆ ขนาดไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่เนี่ย รอไป10 kill แล้ว ผมโดนลุมบ่นโดนลุมเพื่อน ช่วยผมทีผมโดนลุมครับ ไม่มีใครอยู่ตำแหน่งนี้เลยเหรอ ไม่มีใครอยู่บริเวณนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไร เรารอเข้าป้อม รอเข้าป้อม รอได้ดึงครับ จังหวะนี้ดูดต่อเลยก็แล้วกัน ป้อมตี ป้อมตี เพื่อนช่วยหน่อย โอเค อลิส อลิสเหรอ อลิสจะหนีข้าพ้นไหม น่าจะหนีพ้นว่ะอลิสอะ ไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาหนีไปก่อนก็แล้วกัน ดึง โอ้โห ดึงวืดอีกตามเคย บัตเตอร์ไฟฆ่าเลย ฆ่าเลย อลิสไม่น่าที่จะหนีพ้นแล้วแหละ
Enemy has been defeated.
อลิสมันจะหนีไปไหนได้วะ เมื่อกี้มันถึงทางตันแล้วอ่ะเพื่อนเอ้ย ไปครับ ดันป้อมให้จบเลยทีเดียว ป้อมใหญ่เลนกลางแบบสามารถเข้าป้อมใหญ่ได้เลยใช่ไหม โอ้ย อลิส ดันป้อมนี้ก่อนก็แล้วกันเพื่อน เลนกลางปล่อยให้ตัวนั้นตายไปก่อนก็แล้วกัน เราดันครับ ดันไปเรื่อยเพื่อให้ป้อมเล็กเขาเหลือน้อยที่สุด ใช้ ulti ตีใครอ่ะ เมื่อกี้ใช้ ulti ตีใครอ่ะเพื่อน เราก็งงกันนายเหมือนกันนะ งงเหลือเกิน ตอนนี้ ผมคิดว่านิงตี้เราก็น่าที่จะเหนือกว่าอยู่พอสมควรเลยนะครับ เรื่องการคิวก็เรื่องแบบ teamfight อะไรต่างๆ ดูดิ ผมชิวๆครับตอนนี้ คือแบบสู้ได้สบายอยู่สองคนกับไอตัวผีเสื้อเนี่ย ผมคิดว่าน่าที่จะ work สุดแล้ว ถึงไม่มีตัวฟาร์มป่าก็สามารถแบบคิวได้เรื่อยๆอ่ะ เหมือนผมเป็นตัวแทงให้เลยอะครับผมจังหวะเนี้ย ดัน เพื่อนดันเลย เดี๋ยวเราไปหาต่อสู้กับพวกศัตรูเองก็แล้วกันจังหวะเนี้ย เพื่อนดันป้อมให้จบเลยเพื่อน เกมมันยื้อเวลามานานแล้วนะครับเพื่อน ดันป้อมให้ตายเลย มาเด้ มาเด้ ไหว เพื่อนช่วยแล้วหน่อย เพื่อนช่วยแล้วหน่อย บัตเตอร์ไฟต้องช่วย แต่ผมคิดว่าผมหนีดีกว่าวะ เลือดผมก็น้อยเหลือเกิน สุดยอด ดันป้อมจบแล้วครับจังหวะนี้ ถามว่าใครได้ MVP หรอ คงไม่ใช่ผมหรอก ถึงผมได้ kill เยอะขนาดนี้ ผมก็คิดว่าไม่น่าที่จะใช่ผม ด้วยตำแหน่งด้วยนะ ตำแหน่งการเล่นมันเป็นตำแหน่ง support อะ ไม่เคยเห็น support ได้ MVP อาจจะมีในประเทศไทยหรือต่างประเทศ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน ถ้าผมเล่นตำแหน่ง support อะไม่เคยได้ MVP เราคิดว่าไม่น่าที่จะใช่ผมหรอกในรอบเนี้ย น่าจะเป็นไอตัวฟาร์มป่าฝั่งเราอะน่าจะได้ MVP นั่นเองนะครับผม ไม่น่าจะเป็นคนอื่นหรอก เพราะเห็นเขา kill ได้เยอะพอสมควรนะ เผลอๆอาจจะเยอะกว่าผมเลยด้วยซ้ำไป แต่ผมก็ช่วยเหลือเยอะพอสมควรนะ ถามว่า kill ได้10 kill ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ในการเล่นตำแหน่งนี้ แล้วก็ไม่ได้แบบเก่งด้วย ถ้าเก่งกว่านี้คือแบบน่าจะมีประมาณ 20 kill ได้ เฮ้ย ขึ้นแพลตินัม V แล้วว่ะ สุดเลยอะสุดยอด ถือว่าฝีมือเรายังพอพัฒนาได้มากกว่านี้ ผมคิดว่านะ ถามว่าแค่นี้มันพอใจสำหรับผมยัง ไม่นะ ไม่น่าที่จะพอใจสำหรับผมอะผมว่าแล้วผมไม่ได้ MVP หรอก MVP คือตัวฟาร์มป่าเปล่านะอ๋อทำไมไม่มีอ่ะอ๋อ จริงด้วย เย็ดเค skill ยังโหดอะครับผม Legendary เฮ้ย 54 kill สกอร์รวมต่อ 31 เอ้า ย้อนออกเหรอ แล้วผมได้ที่ 3 ของตี้แล้วว่ะ อุ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา